สวัสดีครับ คลิปของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสินค้าที่ขายได้จริงบน eBay แล้วก็ขายได้หลายชิ้นด้วย ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปหาขายได้ แล้วก็จับเสือมือเปล่าได้ด้วยนะครับ แต่ก่อนเข้าเรื่องนะครับ ขายของนิดนึงนะครับ oatonline.com เว็บไซต์นะครับที่สอนขายของผ่าน eBay Amazon นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะ ก็ไม่ได้มีโปรอะไรหรอกนะฮะ คอร์ส dropship eBay นะครับ แล้วก็คอร์ส eBay ที่การันตีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ สนใจก็สอบถามได้ ส่วนตัวของคอร์ส dropship เนี่ยจะรวมคอร์ส eBay เข้าไปด้วยนะครับผมก็คือสอน eBay พื้นฐานทั้งหมดนะฮะสำหรับสมาชิกเก่าศิษย์เก่าที่สนใจคอร์ส dropship ก็มีส่วนลดให้ด้วยติดต่อสอบถามได้ที่ @oatonline นะครับ 0661599399 ครับ เรามาดูสินค้าชิ้นนี้เต็มๆเลยนะครับ ผมก็หาจากเครื่องมือขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับ ขายได้ราคา1,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ คืออะไร น้ำจิ้มซีฟู้ด อยู่เมืองนอกคงทำยากมั้ง อุปกรณ์ไม่มีบางคนก็เลยคิดที่จะซื้อนะครับ แล้วก็ใน Shopee Mall แต่ผมงงกับ Shopee Mall มากเลย ขาย 18 บาทส่งฟรี พี่ได้อะไร พี่ส่งยังไงของพี่อ่ะ คือ Shopee Mall เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งฟรีนะครับ แบรนด์มาขายเองนะฮะ กดเข้าไปฮะ ค่าส่งเป็นศูนย์ครับ ขาย 18 บาท Shopee Mall ได้อะไรอ่ะนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อที่แมคโคร อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นขายแพ็คนะฮะ น่าจะแพ็ค3ขวด6ขวดอะไรก็ว่าไป แต่ใน Shopee Mall 18 บาท โคตรดี โคตรดี แล้วก็ขายดีมากครับ ขายดีมากนะฮะ ยอดขายก็8โซไปแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แนะนำเลยนะฮะ เพื่อนๆคนไหนอยากหาอะไรมาขายคิดอะไรไม่ออกนะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ บอกเลยว่าเด็ดมาก สำหรับเพื่อนๆสมาชิก eBay ครับ ที่เราสัญญากันว่าเราจะดูแลกันตลอดไป ติดอะไรถามได้ตลอด มีเฉลยสินค้าให้ ไปดูลิงก์ไอเดียเขาใช้ keyword อะไร เขาเทคนิคยังไงทำให้ขายได้ดีขนาดนี้นะครับตีง่ายๆขำๆมาทำเงินตัวนี้ทำเงินให้คุณอีกสักเดือนละ500 1,000อะไรเงี้ย ถ้าเกิดขายได้หลายๆชิ้น รวมๆหลายๆสินค้าคุณก็มีกำไรจากการขาย eBay ได้เป็นหมื่นเป็นแสนได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอเฉลยได้เลยที่โค้ด B07022022K1 เพื่อไปดูนะฮะ วิเคราะห์ keyword นะครับ วิเคราะห์ราคาขายขายอย่างไรนะครับ แล้วก็ไปดูต้นทุน ซึ่งต้นทุนนี้โชว์เห็นๆเลยนะ ที่ Shopee Mall ไป search ได้เลย 18 บาทจริงๆ ส่งฟรีด้วยนะฮะ ไม่เก็บค่าส่งมันเป็นไปได้อย่างไรนะฮะ ไปรษณีย์ไทยโปร 19 บาทมันก็มากค่าของแล้วอ่ะ นะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ด 18 บาท แต่ผมว่าถ้า 18 บาทจริงๆ มันก็ราคานี้แหละ ผมไม่ต้องตำเองหรอก แม่ๆ นะ 18 บาทได้ขวดขนาดนี้ผมมาซื้อ จริง อ่ะ ก็ขอเฉลยตามนี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็สนใจก็ลองไปหาไอเดียนะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ขายได้บน eBay แล้วก็ขายดีด้วยกำไรดีด้วยนะครับสนใจก็ไปลองทำ listing ขายดูนะครับ ทิ้งท้ายเหมือนเดิมครับ ขายคอร์สนะฮะ eBay นะครับ eBay Dropship นะครับ ก็การันตีคืนเงิน 100% นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เรียนนะครับ รีบติดต่อนะฮะ เพราะโปรการันตีนี่คิดว่าคงอยู่ไม่นานนะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือขี้เกียจจัดโปรการันตี แต่ใครลงมาแล้วเนี่ยรับการันตีแน่นอนนะครับ ติดต่อได้ที่ @oatonline หรือ 0661599399 นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับทุกคลิปนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ ถ้าเจอเราบน Facebook ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วย แต่ถ้าเจอเราบน YouTube นะฮะ เราเน้นที่บน YouTube มากเลยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ ไลน์เด้ง ต้องรีบไปตอบไลน์ก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ